ครับชบกันอีกแล้วช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมมานำเสนอคันนี้ครับเดี๋ยวเราเอารถไปทำคลิปให้ดูครับ ไปหลังบ้านนะครับคันนี้ เพิ่งใช้บ่อเสร็จครับทุนน้อยไม่มีตังค์ซื้อบ่อนะครับ นะเดี๋ยว คันนี้สภาพสวยๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำคลิปกับลูกชายอีกเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่ครับรถที่ร้านมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสิบห้าคันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปทำคลิปปั่นหลังบ้านกันนะครับรถคันนี้ทำงานมาเจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราวิ่งไปร่อนๆพอเราวิ่งไปร่อนๆปั๊บเดี๋ยวเราไปเปิดดูไอดูอะไรกันเลยครับ ว่ามีไอไหมอ่าก็เราวิ่งไปหลังบ้านกันน่าจะอยู่ประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับสามสี่ร้อยเมตร อ่านะครับอ่านี่ใครสนใจรถที่บ้านเอร้านช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับคนโคราชนะครับ อ่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผมอ่าตัวตัดหญ้าเราก็จะเป็นปรับรุ่นใหม่ปรับโฉมใหม่มานะครับ สามใบตัดนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปวันหลังเดี๋ยวผมจะทำใส่คันนี้ทำคลิปให้ดูนะครับว่าเราไม่ต้องเร่งรอบเราสามารถตัดหญ้าให้ละเอียดเลย วางวางวางไปได้ อ่าคันนี้สวยๆนะครับ ยางหลังสวยโรตารี่สวยโรตารี่เมตรสี่สิบนะครับอ่าไปกัน อ่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปปั่นหลังบ้านเลยครับ เกความร้อนใช้ได้ มารอบเขื่อนไปกันเลย โอเค เข้าเกียร์ไหนแล้วนะ เกียร์สี่แล้ว มันวิ่งไวไหมเนี่ยครับเนี่ย อ่าไปกันครับนิ่มๆเงียบๆนะครับ โอ้ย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  งั้น อ่า หกล้อเราก็มีนะครับคันนี้เป็นร้อยห้าสิบนะครับ สองแสนแปดหมื่นบาทครับผม เอฟ หน้า เอฟ หลังแหนบเดิมเรียบร้อย คันนี้ก็ร้อยห้า เอ็น พี อาร์ รถห้างเดิมทุกคันนะครับ เอาตรงไหนดี เอาตรงนู้นไหม ขับนู้นขับนู้น เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ อ่าคันนี้จะเป็นยันม่านะครับผม เอฟ หนึ่งหกห้านะครับ เดี๋ยวนี้ที่หกแรงนะครับผม เฮ้ยดินมันแข็งโพดไหมวะมันมีหินไหมเนี่ย มันหินเนี่ย หินยังไหลเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าโรตารี่จะหักครับไปไปที่เดิม นี่ออกตัวเกียร์สามไปเลยครับ อ่าตัวนี้สวยครับยังนิ่มๆครับ โอ้ไม่ได้เอาตัวตัดหญ้ามาตัดอีกนี่ อันนี้เราตัดหญ้าไปแล้วครับทีแรกก็อย่างรกครับ เดี๋ยวเอาไว้มารีวิวอีกทีนึงครับ เออเนี่ยเอาบอลที่ยังไม่ได้ตี โอ้ยเอาวาง เออ อือฮึ นี่ครับ อ่ะเปิดเครื่องดูดิวิ่งมาร้อนๆ เป็นยังไง เอาห่างไว้มันขึ้นอีก เออมันมีตัว save ครับเวลาลงปืนมามันจะค่อยๆตอนนึงมือเอถึงพื้นนะครับ อ่าไปดูไอ้แล้ววิ่งมาแล้วร่อน อันตัวผมไม่ได้เปิดดูยักทีอ่ะ หายเอาอีกมุมมุมมุม
เอาเปิดเลยครับ
อ่านี่ครับเครื่องร้อนแล้วนะครับ เครื่องมันร้อนแล้วนิ่มๆครับ เออ น้ำนิ่งปกติ ครับครับอ่า เอาน้ำทำงานปกตินะครับดูน้ำวนครับ อ่าไม่ดันขึ้นนะครับโอเค เอา ดูรอบคันไหม ยางสวยด้วยครับ นี่คันนี้จบๆเลยครับแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ อ่าเอางี้คันนี้ ราคาไม่ต้องต่อกันนะครับ แต่มีรถมาบรรทุกเองเข็นเองแปดหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวผมติดตั้งแขนลากให้ไปเลยหนึ่งชุด อ่า ราคานี่ เดี๋ยว ยางหน้าก็สวยนะครับ นี่ครับสวยยางสวยเลยครับสี่เส้นครับ รถสวยนะครับคันนี้ อ่าไปจบเลยครับผม หนึ่งหกห้าก็คือสิบหกแรงม้านะครับสิบหกแรงครึ่ง มาดูกันเอา เกียร์หนึ่งธรรมดาเนี่ย เกียร์หนึ่งธรรมดาก็ไหว
เกียร์สามไม่ได้ดูอ่ะ
ฮะ
โลเกียร์สาม
เอาเกียร์สองก็พอ เกียร์สามมันต้องตีแบบดินอ่อนให้หน้าดินมันแตกละเอียด เออ เกียร์หนึ่งธรรมดานะครับนี่ไปไว้นะครับ ควันไม่มีพร้อม อ่าอันนี้เราเกียร์หนึ่งครับเผื่อคนยังไม่คล่องนะครับ ถ้าคนไม่คล่องผมแนะนำให้ใช้สโลว์ก่อนนะครับผม อ่าช่วงจังหวะการเลี้ยงหงเลี้ยงหางอะไรกลับทางกลับลำไหม อ่าทีนี้ลองรูสอง ปั่นไปนู่นเลย เอาดินแข็งเลย อันนี้เอาโลสองครับเดี๋ยวเราจะลองไอ้โรตารี่เราปั่นเกียร์สองเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวรถเราจะใช้เกียร์ slow สองนะครับ โลยังไง โลสองมันไหวเดียววะ ดินมันแข็งเนี่ย โอ้โหดินเอา <laughs> เฮ้ย อ่าไหวนะครับอ่าดินแข็งนะครับ เพราะว่าเราจะได้เลี้ยงห่างทันนะครับสำหรับคนไม่คล่องนะครับ นี่ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแผ่นดินแข็งเราไม่ต้องไปเอาเข้าเยอะครับ เราปรับหน้าดินให้มันฟูครับเราแค่ถอนรากหญ้าได้นะครับพอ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 แล้วดินยี่ฟูเฮ้ย เฮ้ย พอพอพอทางเดี๋ยวดินมันที่หลวมไปนู่นไปนู่น แม่ไว้ดินฟูเลยนี่ อ่ามีออดเสียงถอยเกียร์ถอยด้วยครับ ปรับเอียงด้วยปรับเอียงนะ เอออ่า เออ อันนี้อันนี้จะเป็นไอ้ ปั๊บเดี๋ยวปั๊บออโต้อยู่นี่ นี่นี่ตัวนี้นะแล้วมันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมปึ๊บอ่า นั่นแหละนั่นแหละ เอายาเขียวๆตรงนี้แหละ อ่าเดี๋ยวเรามาดูควันกันนะครับ เวลาโดนนักควันมันจะไหลไหม อ่านะครับเสียงรถจะอืดแล้วนะครับควันไม่มีไหลนะครับมันก็จะมีออกบางๆตามปกติของมันนะครับ อันนี้รอบจะไวไปนิดนึงครับเราเปลี่ยนไอ้ปั่นเกียร์หนึ่งก็ได้นะครับ แจ๋ว ไปไปไป อีกรอยหนึ่ง ฝุ่น อ่าพิกัดร้านก็เหมือนเดิมนะครับ อ่าอำเภอสีคิ้วบ้านวังโรงน้อยนะครับใครจะมาก็จับ จี พี เอส มาได้นะครับอู่ช่างรวงอำเภอสีคิ้วนะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นยันม่านะครับตัวนี้จะเป็นตัวสูงนะครับหน้าทำรุ่นกระโพดนะครับ อ่านี่ครับเราไปกลับกระทะให้กว้างเอาครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยกสูงนะครับ ท้องมันจะสูงนิดนึง ไม่ติดง่ายนะครับ ปั่นนิ่มๆนะครับ อ่า ตัวนี้โรตารี่มันกว้างอยู่เมตรสี่สิบนะครับ อ่าถ้าเราไปใส่ตัวตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรได้สบายเลยนะครับผมขนาดโรตารี่มันยังปั่นไหวนะครับ อ่าโอเคนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับ